สวัสดีครับ วันนี้ช่างเอก็พามาเช็คไดชาร์จครับ ตัวนี้ไดชาร์จจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ D-Max นะฮะไดชาร์จจะอยู่ข้างล่าง วิธีเช็คไดชาร์จว่าเสียไม่เสียนี่ครับ เบื้องต้นเลยนะฮะ จะรู้ว่าไดชาร์จเสียไม่เสียนี่ก็คือสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะ สตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วก็หามิเตอร์ครับ ถ้าใครไม่มีมิเตอร์ก็ไปหาช่าง ช่างเขาจะมีมิเตอร์วัดนะครับ สมมุติว่าตัวนี้ผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ แบตผมอยู่ที่ 12.9 นะครับ ถ้าสมมติว่าเราสตาร์ทเครื่องนะครับ ไดชาร์จที่ดีจะต้องอยู่ประมาณ 13.7 โวลต์นะครับ ถือว่าไดชาร์จดีครับ สตาร์ทเครื่องเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้ว่าไดชาร์จเสียไม่เสีย ต้องสตาร์ทเครื่องนะฮะ ถ้าไฟมาตรงที่เราวัดเนี่ย 13.7 โวลต์ แสดงว่าไดชาร์จไม่เสียนะครับ ไดชาร์จยังใช้ได้ สาเหตุที่ไดชาร์จเสียนี่ก็มีหลักๆคือถ่านนะครับ เขาจะมีซองถ่าน บางทีถ่านหมดนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆต้องเปลี่ยนซองถ่านใหม่นะครับ เปลี่ยนถ่าน แล้วก็เช็คคัตเอาต์นะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆก็จะเป็นเช็คคัตเอาต์ คัตเอาต์เสียหรือเปล่า เพราะว่าไดชาร์จเขาจะมีคัตเอาต์ไดชาร์จต่างหากนะครับ ที่คอยควบคุมไฟไม่ให้ไฟชาร์จกระแสเกินนะครับ แล้วก็เวลามันกระชากไฟเวลาสตาร์ทนะครับ เขาจะคอย delay ไฟไว้นะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับไดชาร์จ ถ้าเสียก็ให้ช่างซ่อมดูนะครับ เปลี่ยนถ่าน ซองถ่าน เปลี่ยนถ่านนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่กี่บาทนะครับ แต่ว่าเจอบางร้านก็เขาอาจจะบอกคุณแพงหน่อยนะฮะ แต่บางร้านก็จะถูกนะฮะ ต้องหาร้านถูกๆทำนะครับ หรือใครที่เป็นช่างอยู่แล้วเปลี่ยนเองได้นะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากกับทุกคนที่รับชมนะครับ